สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยในคลิป random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ general reading ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขาค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปค่ะสำหรับลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ N O K K Y สี่เจ็ดสี่ nokky สี่เจ็ดสี่ ค่ะแม่หมอ รอคุณอยู่นะคะ แล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็ตอบข้อความเองทุกทุกทุกข้อความเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันจากธาตุแล้วก็ราศีนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะธาตุและก็ราศีแรกที่จะเป็นคุณและเขานะคะ อาจจะได้แก่ Ace of Swords นะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ มีไพ่ The Star นะคะ พลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ มีไพ่ The Devil นะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ มีไพ่ The Chariot นะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ พลังงาน Ace of Wands นะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ กี่ใบแล้วเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุราศีที่กล่าวมาที่จะตรงกับคุณหรือไม่แต่ก็สามารถดูได้นะคะ เพราะนี่เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะอ๋อ เหลืออีกหนึ่งใบนะคะ เหลืออีกหนึ่งใบนะ เหลืออีกหนึ่งใบค่ะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีนะคะ ธนูลัคนาธนูค่ะ Temperance นะคะ <coughs> ต่อมาค่ะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะ ด้วยไพ่ตัวเลขนะ มีไพ่อะไรบ้างค่ะ ไพ่หมายเลขศูนย์นะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่งค่ะ ไพ่หมายเลขสองนะคะ ไพ่หมายเลขห้าค่ะ ไพ่หมายเลขสาม ไพ่หมายเลขแปดนะคะ แล้วก็ไพ่หมายเลขเจ็ดค่ะ วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันอังคาร แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีระกานะคะ ปีชวด ปีฉลู ปีมะโรง ปีขาน ปีมะแม่ แล้วก็ปีมะเมียค่ะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงเราไปกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานนะคะ เรื่องราวในอดีต ระหว่างคุณและเขาเป็นมาอย่างไรกันบ้างนะ ใบแรกเลยค่ะ พลังงานของไพ่ The World นะคะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ เจอกันผ่านโลกโซเชียล อาจจะเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ หรือไม่งั้นก็อาจจะอยู่คนละภูมิภาค คนละจังหวัด คนละอำเภอนะคะ The Fool ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มี เขาเรียกว่า อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มี commitment บางท่านบางคนอาจจะคุยกันนะคะ เป็นคนคุยอะไรแบบนี้ แต่ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนก็ได้นะคะ ในบางพลังงานนะ นะคะ อาจจะเป็นการมามาไปไปตามสภาพอารมณ์ เขาอยากมาเขาก็มา เขาอยากหายเขาก็หายนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ มันเหมือนกับว่าคุณเองก็อาจจะเคยทวงถามนะคะ เกี่ยวกับ สถานะของเราสองคน แต่ว่าอาจจะไม่เคยได้คำตอบที่แท้จริงว่าเราสองคนตกลงเป็นอะไรกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะ คุณอาจจะเข้าไปพบกับคนที่มีความโดดเด่น เข้าไปพบกับคนที่มี มีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมนั้นๆก็ได้นะคะ นะ The Devil ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง นะคะ มีเสน่ห์นะคะ ต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะ หรือบางท่านบางคนคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สาม หรือเขาอาจจะดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ ก็สามารถที่จะเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะนะ แน่นอนล่ะค่ะ เก้าถ้วยค่ะ อาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว ได้ หรือคุณอาจจะเข้าไปคบกับคนที่มีความเจ้าชู้เจ้าสำราญ เป็นคนที่ยังไม่ยังไม่คิดที่จะหยุด ต่อให้มีคู่อยู่แล้วก็ยังไม่คิดที่จะหยุดนะคะนะ เก้าดาบค่ะ ความสัมพันธ์นี้จึงทำให้คุณ คิดมากเครียดกังวล toxic นะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีภาวะซึมเศร้า บางท่านบางคนอาจจะเป็น panic ได้นะคะนะ สามดาบค่ะ บางท่านบางคนอยากจะบอกว่าเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณและเขาเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นแบบไปไปมามาไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิก มันเหมือนกับสามวันดีสี่วันไข้ เดี๋ยวก็เลิกกัน เดี๋ยวก็ คืนดีกัน เดี๋ยวก็ on on off off อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าจะบอกว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันก่อนแต่งก็ได้นะคะ ถ้าจะบอกแบบนั้นนะ อาจจะไม่ได้มีการแต่งงานแต่งการ แต่ว่าก็ทุกคนก็รับรู้ว่าคุณและเขาเป็นคู่กัน แต่ว่าเขาก็ยังไปดึงเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ กลายเป็นว่าเป็นมีมือที่สาม ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณร้องไห้นะคะ เมื่อเวลาที่คุณถามถึงว่าเขาจะเอายังไงจะเลือกใคร เขาก็อาจจะไม่ได้เลือกเลยซะทีเดียว แต่เขายังคงคาราคาซังอยู่กับทั้งสองฝ่าย ทั้งคุณและเขา แต่อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ว่าอีกในกรณีหนึ่งก็คือคุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก เป็นความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่บางท่านก็เป็นแบบ friend with benefit นะคะ บางท่านก็ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ารู้กันอยู่แค่สองคนนะคะ คนอื่นไม่รู้นะคะ ไม่ได้พาไปพบญาติพี่น้องสังคมอะไรเลย หรือคุณอาจจะพาเขาไปพบญาติพี่น้องสังคมของคุณ แต่เขานะคะ ไม่ได้พาคุณไปเข้าสังคมของเขาเลย ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัว เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณปวดหัวใจ หัวใจแทบแตกสลาย อะไรแบบนี้ แต่ก็ยังคบยังคุยอยู่นะคะ ยังมองว่าอย่างนั้นนะ ยังไม่ได้มีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานปัจจุบันของคุณว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานปัจจุบันของคุณเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ หนึ่งไม้เท้าเหมือนคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองแล้วนะคะ ห้าเหรียญค่ะ ยังคงมีความเสียอกเสียใจ ยังคงมีความเศร้า ความเหงา ความเดียวดาย ความโดดเดี่ยว มันเหมือนเขาปล่อยให้คุณน่ะแบบอยู่คนเดียว ไม่ได้สนใจเลย มีแฟนก็เหมือนไม่มี มีคนรักก็เหมือนไม่มี เหมือนเขาไม่ได้มาใส่ใจเลยว่าคุณจะรู้สึกยังไง บางท่านบางคนบล็อกกันไปแล้ว บางท่านบางคนบล็อกกันทางความรู้สึกนะคะ บางท่านบางคนออกมาแล้วล่ะ ยุติความสัมพันธ์แล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้นมันจะมีหลายพลังงาน บางท่านบางคนก็ยัง ยัง ยังติดอยู่ที่เดิม แต่เนี้ยในไพ่สองใบเนี้ย สามใบเนี้ยนะคะ บอกว่าคุณออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้ว บางท่านบางคนถ้ายังเป็นครอบครัวอยู่ก็ยังอาจจะอดทนอยู่ด้วยกัน ด้วยความที่คุณเป็นสามี ด้วยความที่คุณเป็นภรรยานะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้เอ่อออกมาซะทีเดียวนะคะนะ บางท่านบางคนนะคะ คุณ เอ่อ เนี่ยด้วยความเป็นไพ่ Hermit นะคะ คุณอาจจะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว หรือคุณอาจจะหันมานะคะ เข้าทางธรรมะนะคะ เหมือนใช้ธรรมะยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้คุณไม่อยากมองหัน เอ่อ หันไปมองข้างหลังอีกเลย ไม่อยากจะหันไปมองที่ที่มีเขา คุณอยากจะมองไปข้างหน้า คุณอยากจะวางแผนชีวิตของคุณ อยากจะวางแผนครอบครัวของคุณนะคะ หรือบางท่านบางคนถ้าเกิดว่ามีบุตรมีลูกด้วยกัน คุณก็จะมาหัน หันมาสนใจเฉพาะลูก เอ่อ เท่านั้น แล้วก็หันมาสนใจตัวเองเท่านั้น โดยที่ปล่อยเขาไป เขาอยากไปไหนก็ให้เขาไป อะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณก็พยายามที่จะเข้มแข็งขึ้น แล้วก็พยายามที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ อย่างที่บอกบางท่านบางคนคุณหันหน้าเข้าทางธรรมะ บางท่านบางคนก็นะคะ ขออโหสิกรรมจากเขาทุกเมื่อเชื่อวัน เพื่อที่ว่าคุณกับเขาจะไม่ได้เจอกันอีกในชาติหน้า ขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บางคนแบบนั้นคิดแบบนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเจ็บปวด แล้วก็มันเหนื่อยเหลือเกินกับความรักแบบนี้นะคะนะ คุณรู้สึกว่าตัวเองทำไมถึงโชคร้ายจังเลย ที่ได้มาเจอคนแบบนี้ ทำไมคุณไม่โชคดีเหมือนคนอื่นๆที่เขามีความรักที่ดี บางทีคุณก็แอบน้อยใจเหมือนกันนะคะนะ นี่คือพลังงานของคุณใน ในปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานเขากันค่ะ พลังงานของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนคนนี้อยากจะบอกว่าเจ้าชู้ตัวพ่อเลย Knight of Cups นะคะ เป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรซื่อตรงเลย เขาจะเป็นคนที่มีแผนการอยู่ตลอดเวลา ทำตัวเหมือนคนไม่มีแฟนนะคะ ทำตัวเป็นแบบพ่อมาลัยนะคะ ลอยไปแล้วก็ลอยมา แต่มีอีโก้ ตัวเองไม่ได้ทำถูกเลย แต่ตัวเองก็ทำตัวเหมือนคนที่มีอีโก้ เป็นเหมือนคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความรักนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนผันเข้ามาในชีวิตของเขาอยู่ตลอด เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ ถึงเขาจะไม่เข้าหาใครก็มีใครเข้าหาเขานะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว บางท่านบางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่สามารถรักได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเหมือนกันนะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นไพ่ใบนี้จะบอกว่าเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญหรือเป็นสาวเจ้าสำราญตัวจริงเลย คุณไม่สามารถไปหยุดหรือไป เอ่อบอกให้เขาหยุดทำอะไร เพียงเพราะว่าความเห็นใจนะคะ ไม่ ไม่มีทางแล้วก็ไม่มีวัน เขาค่อนข้างเป็นคนที่โดดเด่น แล้วก็เขาอาจจะด้วยจุดนี้ก็ได้ที่ทำให้เขาเป็นคนที่หลงตัวเองนะคะ คิดว่าตัวเองนั้นดีที่สุด คิดว่าตัวเองหล่อ คิดว่าตัวเองสวยนะคะ เห็น อ่า เขาเรียกว่า แล้วก็มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัว สิ่งที่ตัวเองทำทุกอย่างนั้นดีหมดถูกต้องหมดนะคะ นะ มีพลังงานของ เอ่อ <coughs> โทษทีค่ะ <coughs> ไพ่เดวิลขึ้นมาด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ดิ้นได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำยังไงหรือความดีของคุณจะมีมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าเขายังไม่อยากหยุดแปลว่าเขาไม่หยุดนะคะ คนคนนี้ แต่คนคนนี้เขาก็มีข้อดีของเขา อันนี้แม่หมอมองในมุมมองของความรักนะคะ แต่ไม่ได้ไปว่าเขาว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีไปซะหมด เพราะว่าคนเรามันมีหลายสถานะ อาจจะเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นพี่ เป็นน้องอะไรแบบนี้ อาจจะดีในสถานะอื่นๆ แต่ว่าในสถานะในเรื่องของความรักแล้ว เขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยอยากให้คุณมองกว้างๆไว้ว่าคำทำนายของแม่หมอที่ทายไปทั้งหมด มันเป็นเฉพาะเรื่อง เป็นเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้แหละ ที่ทำให้มีคนมาข้องแวะในชีวิตของเขา นี่คือพลังงานของเขานะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง หลังจากที่คุณและเขาห่างหายกันไป หลังจากที่คุณและเขาไม่ได้ติดต่อกัน หรือหลังจากที่คุณตีตัวออกห่าง หรือพยายามห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ห้าถ้วยค่ะ อืม อย่าคิดนะว่าเขาไม่มีหัวใจ สามดาบค่ะ เขาก็เจ็บเป็นเหมือนกัน นะคะ สี่ดาบค่ะ อืม มันเหมือนตอนนี้เขา นะคะ เหมือนกับ พอเวลาที่คุณห่างหายจากชีวิตเขาไป หรือคุณบล็อกเขา หรืออะไรเขาแล้วไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน คนคนนี้เขาก็คิดถึงคุณ นะคะ เขายังมีความอาลัยอาวรณ์ต่อตัวคุณอยู่เลยนะคะ นะ มันเหมือนกับว่าเขายังหึงหวงคุณ คุณยังเป็นของรักของเขานะคะ แบบนี้ก็ได้ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าตัวเขาไม่สบอารมณ์ แล้วก็มีความเบื่อหน่ายไม่ได้อย่างไม่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ นะ เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เห็นไหม พอเขาไม่มีคุณแล้ว เขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ การที่คุณได้หายไปจากชีวิตของเขา มันทำให้เขาได้รู้ใจตัวเอง คนคนนี้อาจจะเคยคิดว่าตัวเขาเองเนี่ย ช่ำชองในเรื่องของความรัก และจะไม่เสียใจ หรือเสียน้ำตาให้กับใครเลย แต่พอถึงเวลาหนึ่งที่เขาไม่มีคุณในชีวิต เวลาหนึ่งที่เขาเสียคุณไป เขาก็กลับพบว่าเขาคือเด็กน้อยที่ไม่ประสีประสาในเรื่องราวของความรักคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ คุณได้ให้บทเรียนอันยิ่งใหญ่กับเขา ทำให้เขาได้รู้ถึงการไม่มีคุณว่ามันเป็นอย่างไร เขาทั้งเหงาทั้งเศร้าแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ บางท่านบางคนนอนซมเจ็บป่วยเลยนะคะ วันที่ไม่มีคุณทำให้เขาได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญ เขาได้ไปทบทวนได้ไปเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นๆที่เขาคุยด้วย นะคะ หรือที่เขาคบค้าสมาคมด้วยเนี่ย เขารู้เลยว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และทั้งหมดนี้ทำให้เขานะคะ ต้อง take action อะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเสียคุณไปจริงๆนะคะ เนี่ย เขาเห็นค่าของคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เขาจะ take action นั้นเขาจะทำอะไรบ้างนะคะนะ วันนี้อากาศก็ เริ่มอุ่นขึ้นบ้างแล้วนะคะ ตอนที่แม่หมอทำคลิปอยู่นี้ ก่อนหน้านี้หนาวมากๆจนไม่อยากทำอะไรเลย มีแต่ อยากจะนอนอยู่ในผ้าห่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนคนนี้เขาจะ take action อย่างไรนะคะ วันเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยน หลังจากที่คุณหายจากเขาไปแล้ว เขาไม่ได้เจอคุณ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆอย่างที่บอก เขายังเฝ้าดูคุณอยู่เสมอ นะคะ เขาพยายามที่จะหาหนทาง หรือทำอะไรบางอย่างตามคุณกลับไปในความสัมพันธ์นะคะนะ วันนี้เวลานี้นะคะ ถึงเขาจะคบกับผู้คนมากมาย หรือคบกับใครหลายคน แต่ตอนนี้เขาได้พยายามที่กำลังที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจ นะคะ ว่าใครที่เป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ ใครคือคนที่ใช่ที่สุด เขากำลังชั่งน้ำหนักอยู่ในตอนนี้นะคะ เจ็ดถ้วยเห็นไหมคะว่าเขาอาจจะคบใครหลายคน Justice เขากำลังชั่งน้ำหนัก นะคะว่าสิ่งใดที่นะคะดีต่อเขาจริงๆและนั่นก็คือคุณค่ะคุณคือคนที่เลอค่าที่สุดสำหรับเขานะคะเป็นไพ่เก้าถ้วยนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขาจะ take action นะคะเขาจะเข้าหาคุณจะตามหาคุณให้ได้และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณกลับไปในความสัมพันธ์เพื่อที่เขาจะได้ไม่เสียคุณไปนั่นเองนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของ คุณที่มีต่อเขากันเลยนะคะว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะตอนนี้ยังมีใจอยู่ไหมห้าถ้วยนะคะ ยังเสียใจหรือยังผิดหวังกับในอดีตที่ผ่านมาอยู่เลยเหมือนกัน บางท่านบางคนปล่อยมือไม่เอาแล้วนะคะขอยอมแพ้ นะคะแล้วก็ขอจากไปแต่บางท่านยังบางคนนะคะคุณยังคงคิดถึงเขาและต้องการให้เขากลับมาขอโทษหรือกลับมานะคะทำอะไรต่างๆหรือแสดงความรู้สึกที่ว่า หรือทำให้คุณเห็นว่าคุณมีค่าสำหรับเขาบางท่านบางคนคุณยังรอคอยเขาอยู่นะคะนะ เนี่ยคุณยังมีหัวใจให้เขาอย่างเต็มเปี่ยมแต่แม่หมอต้องบอกว่าอันนี้นะคะมันเป็นพลังงานรวมเพราะฉะนั้น มันจะมีทั้งคนที่จากไปแม่หมอให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนที่รอให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนี่ยมีการกลับมาของคนรักเก่าไพ่หกถ้วยนะคะนะ Knight of Wands ค่ะแน่นอนค่ะว่าเขากลับมาและกลับมาเพื่อที่จะ take action อะไรบางอย่างนะคะแล้วคุณและเขานะคะถ้าถามความรู้สึกคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังรักเขาอยู่ยังรอคอยให้เขากลับมาขอโทษยังรอคอยให้เขากลับมาพิสูจน์ตัวเองนะคะในความรักครั้งนี้นะนี่คือความรู้สึกของคุณค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มแล้วก็บทสรุปกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรระหว่างคุณและเขานะคะ แนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขาจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ สิบดาบนะคะการสิ้นสุด หนึ่งดาบนะคะการสิ้นสุดความเจ็บปวดทั้งหลายการตัดสินใจนะคะ แปดไม้เท้าค่ะการพัฒนาความสัมพันธ์หรือการติดต่อสื่อสารนะคะ หกถ้วยค่ะการกลับมาของคนรักเก่าคู่รักในอดีตชาติหรือคู่รักนะคะคู่รักก็ได้นะที่เคยล้างราจากกันไปที่เคยปล่อยมือที่เคยหันหลังให้กันแต่ตอนนี้กลับมาอีกแล้วค่ะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมกลับมาประกาศกลับมาป่าวประกาศกลับมาแสดงให้เห็นกลับมาเพื่อให้ทุกๆคนได้รู้ว่าคุณและเขาเป็นของกันและกันเดทค่ะคนรักเก่าอีกเช่นเดียวกัน นะคะการกลับมาการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะไพ่เดทมันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะจากสิ่งที่สิ่งเดิมๆกลับมาเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะสองเหรียญค่ะความรักครั้งนี้ไปจากกันแต่ว่าก็สุดท้ายก็หมุนเวียนกลับมาหากันและนี่คือจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์นะคะ จุดสิ้นสุดของความ ความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นะคะและการกลับมาใหม่และเป็นจุดสิ้นสุดและก็เป็นจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุดในความทุกข์และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุข นี่คือการกลับมาของคุณและเขานะคะ คนที่ไม่ชัดเจนเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ Forgiving and Learning ค่ะ การให้อภัยแล้วก็การเรียนรู้นะคะ Healing Family Issue นะคะ Healing Family Issue บางท่านบางคนนะคะ อาจจะได้ครอบครัวเข้ามาช่วย หรือบางท่านบางคนคุณอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือ มีบุตรมีลูกด้วยกันแล้ว ก็เลยกลับมาในความสัมพันธ์นะคะนะ ไม่สามารถทิ้งกันไปได้ It is safe for you to love ค่ะ อันนี้คือความปลอดภัยที่จะรัก บางท่านบางคนคุณอาจจะยังลังเลใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า นี่คือความรักที่ปลอดภัยแล้วสำหรับคุณนะคะ True Love ค่ะ นี่คือรักแท้นะคะ แล้วก็ Very soon ค่ะสำหรับคนที่รอคนรักเก่า ใครที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฉันเองก็เจ็บปวดไม่น้อยกว่าเธอนะคะ เธอให้บทเรียนกับฉันมากมาย ฉันกำลังได้รับกรรมในสิ่งที่ได้ทำไว้กับเธอนะคะ เธอยังอยู่ในใจเสมอ ฉันรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเธอต้องเสียใจแค่ไหน ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ ฉันรู้แล้วว่าฉันได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไป น้ำตาเอ่อนองเมื่อคิดถึงเธอ การกระทำบางอย่างตรงข้ามกับใจของฉัน ฉันยอมแลกทุกอย่างเพื่อการได้มีเธอค่ะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณและเขาที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณนะคะ ได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ